สำหรับกลุ่มพลังงานนะครับวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานนะครับมีมติปรับโครงสร้างพูลแก๊ส ของปตท.นะครับที่ประกอบไปด้วยก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยอันที่1นะก๊าซจากพม่าอันที่2แล้วก็ LNG หรือว่า LNG นำเข้าอันที่3นะครับโดยตามมติเนี่ยโรงแยกก๊าซของปตท.เนี่ยจะกลายเป็นสินทรัพย์ ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลในลักษณะเดียวกับท่อส่งแก๊ส โรงแยกก๊าซจะกลายเป็นสินทรัพย์ก๊าซที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแล ในลักษณะเดียวกันกับท่อส่งแก๊สนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยกพช.มีมติให้เปลี่ยนการกำหนดต้นทุนโรงแยกก๊าซของปตท.โดยให้ต้นทุนราคาก๊าซจากอ่าวไทยเนี่ย เป็นหลัก ใช้ต้นทุนตรงนี้เป็นหลักจากเดิมที่ใช้ Single Pool Gas ก็คือราคาเฉลี่ยของทั้ง3อย่าง นะครับจาก3เฉลี่ย3อย่างเป็นแก๊สอ่าวไทยซึ่งราคาแก๊สอ่าวไทยต้องบอกงี้ครับว่า มีราคาที่อาจจะถูกกว่าเมื่อเทียบกับ การไปเอาแก๊สนำเข้าจากต่างประเทศหรือว่า LNG import แหล่งที่3เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้น่าช่วยให้ธุรกิจ โรงแยกก๊าซของปตท.เนี่ยมี EBITDA ที่ดีขึ้น นะครับอย่างไรก็ตามครับ เหมือนจะเป็นบวกกับปตท.หุ้นปตท.แต่ว่าปตท.จะต้องนำกำไรสุทธิบางส่วนจากโรงแยกก๊าซตรงเนี้ย ไปช่วยอุดหนุนให้กับผู้ผลิตไฟฟ้าในประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่าเน็ตแล้วปตท.เนี่ย เราไม่แน่ใจว่าจะมี EBITDA เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับจากประเด็นการปรับโครงสร้างแก๊สตรงนี้ในขณะเดียวกันปตท. GC น่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากการปรับโครงสร้างราคาก๊าซล่าสุดครั้งนี้เพราะว่ามีการทบทวนสัญญากับปตท.ไปแล้วในปี 2024 นะครับส่วนโรงไฟฟ้าอย่าง GPSC อาจจะมีต้นทุนแก๊สลดลงหลังเรามาใช้ก๊าซใน อ่าวไทยมากขึ้น แต่ผลกระทบสุทธิ ต่อโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ยก็อาจจะเป็นกลางเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้นทุนลดลงก็จริงแต่ว่ารัฐบาลก็มีนโยบายออกมาอย่างที่ทุกคนทราบนะครับปรับราคาค่าไฟเหลือ3ไม่เกิน4บาทต่อหน่วยซึ่งตัวเลขล่าสุดของเดือนพฤษภาถึงเดือนกันยาเนี่ยก็3.98 บาท ต่อยูนิตสำหรับกลุ่มท่องเที่ยวนะครับเรามีการ downgrade หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยนะครับโดยเราประมาณการว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวขาเข้าปีนี้เนี่ยจะเหลือ 34.5 ล้านคน นะครับ จาก ปี 2024 ที่ 35.5 คือลดลงฮะเราคิดว่าปีนี้ได้แค่ 34.5 จากเดิมได้ 35.5 หรือลดลง 3% year on year นะครับส่วนปี 2026 เราคิดว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวจะเป็น 36.3 ล้านคนคือเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับ และตัวเลขทั้งปีนี้ปีหน้าประมาณการใหม่ของเราเนี่ย ยังห่างจากปี 2019 หรือช่วงก่อนเกิดโควิดที่ 40 ล้านคนนะครับ เพราะว่าผลกระทบเนี่ยรอบด้านครับ ทั้งประเด็นเรื่องความปลอดภัย เศรษฐกิจจีนที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนอาจจะมาน้อยกว่าคาด เราเลยตัดสินใจปรับประมาณการนักท่องเที่ยวขาเข้าของไทย ในปีนี้และปีหน้านะครับ เช่นเดียวกันเราปรับประมาณการกำไรสุทธิของ Minor นะครับลง 12-30% Centel 9-12% เอราวัณ 11-18% และ SHR 8-31% ในปี 2025 ถึง 2027 สะท้อนถึงอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและตัวเลขนักท่องเที่ยวที่ลดลงนะครับ อย่างไรก็ดีฮะ ราคาหุ้นของกลุ่มโรงแรมเนี่ยหรือราคาหุ้นของโรงแรม 4 ตัวตรงเนี้ยเอราวัณ SHR Mint Centel เนี่ยปรับตัวลดลงมาตั้งแต่ต้นปีแล้วเรารู้สึกว่ารับรู้ข่าวนี้ไปพอสมควร นะครับ เราจึงอยากแนะนำ Overweight กับกลุ่มโรงแรมไทย และเลือกเอราวัณและ SHR เป็น top pick ของกลุ่มนี้ครับ